1 2 3ไม่ พี่หยกวันนี้ทำไมสวยไหมคะเย้ โอ้ยพี่เกลมาเร็ว
2 3
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ เกรทแอนด์แกรนด์ นะคะทุกคนที่พัทยานะคะ ตอนนี้เราอยู่นี่เลย มุมไอศครีม มันจะเป็นมุมถ่ายรูปใช่ไหมคือเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบไอติมนะคะ นี่สายไอติมสายหวานมาถ่ายรูปที่นี่ได้นะคะ ทุกคนสวยมากทุกคน นี่เรามาจากเชียงใหม่เลยนะคะ เรามาถึงที่นี่เลยนะคะ ที่พัทยานะคะ เกรทแอนด์แกรนด์ นั่นเองนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่ๆเขาจะถ่ายรูปอะไรกันบ้างนะคะ ไปเลยค่ะพี่ใหม่ 1 2 3ไม่ ใช่แล้วใช่แล้วไปนี่ดีไซน์อยู่ข้างบนนะคะทุกคนสีชมพูเหมือนชุดเลยพี่เกล ตรงนู้นก็จะเป็นแบบโอ้โหไอศครีมรสบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็บลูราสเบอร์รี่นะคะทุกคนเยอะมาก โอเค1 2 3ขอหวานๆหน่อยพี่ใหม่คู่จิ้นคู่จิ้น เอาหัวใจเล็กๆอ่ะ1 2 3โอเค พี่เกลเราไปตรงนู้นดีกว่ามันมีสไลเดอร์ลงด้วยค่ะ ไปเร็ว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  เล่นสไลเดอร์กันเล่นสไลเดอร์กันนี่ค่ะทุกคนขึ้นมาแล้วเราจะขึ้นแล้วนะคะขึ้นไอศครีมตอนนี้เกลลี่ขึ้นไปแล้ว วันนี้พี่ใหม่ใส่ชุดเพื่อมาถ่ายรูปที่นี่เลยนะคะ ทุกคนสีฟ้าฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวพี่หยกวันนี้พี่ใหม่สวยไหมคะ
ก็ได้อยู่
ก็
ได้อยู่
ได้อยู่ ไปเลยพี่เกลไปเลย วู้ พี่เกลลี่นะคะนี่ ขึ้นมาแล้วนะ ไปเดี๋ยวเราจะไปกันทุกคน โอ้ยพี่โย ดีไซน์ไปเลย ไปเลย ตอนนี้พี่เกลจะเอาน้องธันวาลงไปนะคะ ยิ้มหวานแล้วบ๊ายบาย <laughs> ระวังนะระวังนะเอา ลงมาลงมา ดูธันวายิ้มหวานใหญ่เลยทุกคนชอบนะดูนี่เจอ FC น้อยของเรานะคะ
1 2 3ชูสองนิ้วด้วยลูก
ถ่ายรูปกับพี่ใหม่
อ่ะ1 2 3โอเคค่ะ
<laughs> ชื่อน้องอะไรคะ
น้องเนื้อเก้าค่ะ
น้องเหนือเก้าโอเคบ๊ายบาย
และอีกคนนึงชื่ออะไรนะที่หนูจะถ่ายรูป
พี่เกลลี่ใช่ไหมคะอ๋อพี่เกลลี่กำลัง
ใช่ค่ะ
ต่อคิวลื่นมารอแป๊บนึงนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะให้น้องๆถ่ายรูปกับพี่เกลลี่นะคะ มาเลยค่ะได้ อาทาบาลงมาลงมา <laughs> ค่อยๆไต่มาเยอะทำไม เยอะ <laughs> เฮ้ย เก่งจังเลยเอาพี่แกมาโอ้ยพี่แกมาเร็ว โอเคพี่แกถ่ายรูปกับน้องหน่อยค่ะพี่แก้ว สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปกันปล่อยน้องไปเดินขึ้นบันไดก่อนก็ได้ค่ะ อ่ะพี่หวาน1 2 3
เดี๋ยวมอง มองกล้องแม่ด้วยค่ะหนึ่งสองสาม
นี่แฟนคลับน่ารักมากขอบคุณค่ะ <laughs> ไปค่ะทุกคนทางด้านบนนะคะมันก็จะล่มนะคะมีหลังคาให้เรานะคะจะได้ไม่ร้อนเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกัน ดูโอ้ไปเล่นสไลเดอร์มาเหรอคะ ไป ขึ้นไปข้างบนกันค่ะจะได้ไม่ร้อนข้างบนมันจะเป็นแบบโอ๊ยทุกคนเป็นโอริโอเลยนะคะไอติมคือใหญ่มากทุกคนดูดิตอนนี้คนก็กำลังทยอยมาถ่ายรูปนะคะแม่กุ้งกับน้องนิชายถ่ายตรงนี้นะ นี่ไปพี่แก้วขึ้นข้างบนพร้อมยัง ไปแก้วแล้ว เราลองขึ้นไปดูซิว่าข้างบนมีอะไรนะคะ นี่โอ้โหอ้อมไอติมมาเลยใหญ่มากใช่ไหมคะ ดูวิวได้ด้วยนะพี่เกล อุ้ยโอริโอ ขนมเยอะมากเลยทุกคนดูดิ นี่ทุกคนเมื่อกี้เล่นอยู่จุดนู้นนะคะ ทันมา
อันว่า
ทันมาอยู่ตรงนู้น
อันว่าไม่เกี่ยวอยู่นี่
อยู่นี่เย้ ก็จะเห็นเหรอลูก แต่อยากบอกว่าวิวสวยมากนะ ปาไปหาน้องธันวากันค่ะ
อันนี้มันเป็นคิดแคท
ใช่คิดแค่เหรอขนมปังใช่ไหมลูกอันนี้ก็จะเป็นแบบไอติมละลายนะคะ เยอะมากเลยทุกคน นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นโซนคัพเค้กนะคะแล้วก็จะมีขนมแบบนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นแบบ ลูกอมค่ะทุกคน นี่โดนัท อุ้ยมีตังแล้ว นี่โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตทุกคนนะคะไปถ่ายรูปก่อนนะเพราะว่าที่นี่สวยมากไปพี่เกถ่ายรูปกัน และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศที่ เกรทแอนด์แกรนด์ นั่นเองนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถไปที่ เกรทแอนด์แกรนด์ พัทยาได้เลยนะคะรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนค่ะ